สมุดบันทึกเล่มหนึ่งผ่านการใช้งานมานานหลายปี ซึ่งได้บันทึกเรื่องราวมากมายที่มีคุณค่าต่อความทรงจำภายในรั้วจามจุรีสีชมพูแห่งนี้ สมุดบันทึกเล่มนี้จึงเปรียบได้กับหีบสมบัติที่เก็บทรัพย์สินอันล้ำค่าเพื่อส่งมอบให้แก่รุ่นต่อๆไป เกียรติประวัติของการก้าวเข้ามาสู่การเป็นนักเรียนเตรียมอุดมศึกษา ถูกเติมเต็มด้วยภาพเหตุการณ์อันทรงคุณค่า ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน เป็นดั่งแสงตะวันอันเจิดจ้า พร้อมที่จะส่องประกายนำทางพวกเธอสู่ความสำเร็จ เรื่องราวความสำเร็จของนักเรียนทุกคน และความประพฤติดีงามที่ล้วนเป็นตัวอย่างให้แก่สังคมนี้เอง เป็นดั่งพยานแห่งชื่อเสียงของบ้านเตรียมอุดมศึกษา ซึ่งเป็นสถานที่ที่อบอวลไปด้วยความเคารพ และได้รับการยกย่องเชิดชูจากผู้คนนับแสนนับล้าน นับตั้งแต่หน้าแรกของสมุดบันทึกเล่มนี้ จนถึงหน้าที่ 75 ถูกบันทึกด้วยภาพความทรงจำอันเป็นเกียรติประวัติที่ดีงามเรียบร้อยแล้ว และจากนี้ไป บทบาทในการสร้างสรรค์เรื่องราว พร้อมที่จะจรดปลายปากกา บันทึกลงบนหน้าที่ 76 ได้ตกทอดมาสู่พวกเธอแล้ว ทุกวินาทีอันมีค่าต่อจากนี้ เป็นดั่งสายธารแห่งกาลเวลา ที่เธอจะได้ร่วมกันสร้างความภาคภูมิใจ สร้างความทรงจำที่เต็มเปี่ยมไปด้วยเสียงหัวเราะ รอยยิ้มของความรัก ความสามัคคี ระหว่างเพื่อน รุ่นพี่ และรุ่นน้อง ร่วมสร้างสายสัมพันธ์อันแน่นแฟ้นที่จะไม่มีวันเลือนหาย ดำรงภาพพจน์ที่สง่างาม พร้อมที่จะจดบันทึกไว้ด้วยความปิติยินดี เพื่อให้ประวัติศาสตร์ต่อจากนี้ เป็นดั่งแสงที่ส่องประกายงดงาม และตกกระทบพวกเธอให้แวววาวอยู่เสมอ มิเสื่อมคลาย แต่ละหยดหมึกที่สร้างลายอักษร เป็นกลกรบันทึกรักมิขาดหาย มิตรภาพความผูกพันไม่เสื่อมคลาย เธอทั้งหลายรักษาไว้ซึ่งเกียรติเตรียม